ขอแสดงความยินดีกับพิธีกรจากช่องโมโน ทเวนตี้ไนน์ ของเราด้วยนะคะ ทั้งแมทธิว ดีน ได๋ ไดอาน่า รวมไปถึงแคทรียา อิงลิช และก็น้องน้ำ ชลนทีด้วยนะคะ ที่ได้เข้ารับรางวัลพิฆเนศวรประจำปีนี้ค่ะ ทำเอาพิธีกรหนุ่มแมทธิว ดีนยิ้มแก้มปริเลยนะคะ หลังจากถูกประกาศชื่อคว้ารางวัลพิฆเนศวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสาขาพิธีกรชายดีเด่นค่ะ จากรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทางช่องโมโน ทเวนตี้ไนน์ นะคะ ขณะที่ทางพิธีกรสาวได๋ ไดอาน่าก็แฮปปี้ไม่แพ้กัน ที่คว้ารางวัลพิฆเนศวรในสาขาพิธีกรหญิงดีเด่น จากรายการ ดี เอ็น เอ Talk บุคคลต้นแบบค่ะ ส่วนสองสาวแคทรียา อิงลิช และก็น้ำ ชลนที จากรายการ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า ก็เข้ารับรางวัลในสาขารายการวาไรตี้ผู้หญิงดีเด่นค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะคะที่เสนอชื่อของเราแล้วก็มอบรางวัลอันนี้ให้เราด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นรางวัลแรกในการทำงานพิธีกรของน้ำด้วยค่ะ ขอบคุณช่องโมโน ทเวนตี้ไนน์ ค่ะ
อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะคะรายการ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้านะคะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับกับรางวัลที่ได้มารับในวันนี้ครับเราก็ตั้งใจทำรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังให้ให้ดีที่สุดนะครับ
ดีใจที่ที่มีคนเล็งเห็นตรงนี้แล้วก็ให้รางวัลค่ะ ยี่สิบ ปีในวงการบันเทิงกับสายอาชีพการเป็นพิธีกรอันนี้คือรางวัลเกี่ยวกับการดำเนินรายการรางวัลแรกนะคะก็ก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ